ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาส้มกาเนาะค่ะเนาะ ส้มกาว่าปีนี้เป็นยังไงเนาะกาครอบครัวอีสานนอนนานี่ตกจากตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่บ้านก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้นี่ก็เป็นกาข้าวเจ้าใหญ่เนาะค่ะ ข้าวเจ้ามะลิ อันนี้สิเป็นข้าวหยังนี่ ข้าวเหนียวบ่นี่แม่บ้านก็บ่ฮู้นำพ่อบ้านเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องปีนี้อั่นพวกเฮาตกกาหาตา อันนี้ตาที่สองค่ะ นี่ตาที่สองเนาะค่ะเนาะ พูนตาที่สามค่ะของก็ตกหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตาที่สี่คือเป็นจังสี่พ่อแม่พี่น้องคือห่างคักแท้ปานเขาผายเถอะนี่ บัดนี้ตาที่ห้าอยู่หลังห้องน้ำพุ่นค่ะ อันกำลังพากันพาพากันลกดำอยู่นะคะเนาะ พอบ้านเราดำผู้เดียวกับเครื่องตาแล้วล่ะค่ะ แม่บ้านติดงานเนาะค่ะเนาะติดงานขาวดำเพิ่นก็เลยบ่ได้ดำน้ำเหล้า ซอยงานขาวดำเพิ่น พ่อแม่พี่น้องสำบายหูสำบายตาบ่นี่เดี๋ยวเบิ่งจังซี่เนาะค่ะเนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดเนาะค่ะแล้วเขาแล้วน้ำไปเนาะผู้ใดเพิ่นว่านแล้วเพิ่นก็สิเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะปีนี้เฮ็ดยากยากพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดยากจังใดติ ว่านไว้อั่นฝนก็มาท่วมพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็มาห้ามน้ำก็มาท่วม สิได้ดำเอาละค่ะซองให้อั่นอยู่หน้าฝายเนาะค่ะเนาะอันที่พ่อบ้านเราไปเป้งน้ำออกจากเขามื้อนั้นก้นห้วยก้นฝายลงอีกเนาะค่ะ ตาข้าวเจ้ามะลินี่ก็สิตายาวเติบเนาะค่ะเนาะ ป้าเสลียแล้วสิเป็นหกตาพุ่นเด้อนี่เด้อ สาถ้าสมมุติว่าเสลียตาทอกันเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งให้ข้าวเจ้าแล้ว แม่บ้านจะให้เบิ่ง อันนั้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพุ่นเขียวๆพุ่นของเพิ่นเพิ่นมาขอตกน้ำค่ะ หน้าข้างๆกันเพิ่นนั่นว่านเขาแล้วมัน น้ำมาท่วมแม่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยอั่นมาขอว่านกาไว้เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาสิบ่ทันหว่านปุ๋ยเนาะค่ะเนาะอันสิดำตาพุ่นแล้วก่อนค่อยสิหว่าน มื้อนี้ก็พากันดำอยู่ค่ะ พากันดำมื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เอาคือยาวเร็วแท้นี่ใกล้พอดำแล้วนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ว้ายคือยาวเร็วคักแท้ ตกห่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะห่างแบบใดติบ่ได้บ่ได้ต้นห่างดิ ห่างระยะเวลา ย่านดำบ่ทันเนาะค่ะเนาะดำสองเฒ่าสองคนนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้จ้างดอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ดำเบิดมื้อแหมค่ะ วันละชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะมื้อใดได้กรีดยางฝนบ่ตกก็ได้ไปกรีดยางได้ไปหยอดน้ำกรดแหมพ่อแม่พี่น้องได้เคิกหลายอย่างหลายแนวก็เลย ดำเอาบ่ได้จ้างเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหลายอย่างไป เบื่อจากดำนาแล้วก็ขึ้นมาเฮ็ดแนวอื่นอยู่เทิงเถียงเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็ดำเอาคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อันดำไว้ให้ยาวมื้อนั้นพากันดำสามพ่อลูกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำโหงเปิงเปิงอยู่ค่ะ น้ำท่วมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางหนองคายทางบ้านโพพี่ ฝนตกต่อกันสองมื้อพ่อแม่พี่น้องตกแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้อง น้ำท่วมเขาเนาะค่ะเนาะดำไว้จักสิฟื้นง่ายบ่บู้บัดนี้ ปีกายคือกันปีกายดำไว้ให้นาฝายนั่น ให้ทางน้ำไหลเนาะค่ะเนาะน้ำผ่าน ให้นั่นเพิ่นเป็นให้น้ำผ่าน ว่าสิดำแต่หัวปีก็หล้าคือเก่าปีนี้ พากันตั้งเป้าไว้สิตกกาแต่แรน แต่อัน ต้นเดือนเมษาก็บ่ได้ตกพ่อแม่พี่น้อง ค่ายากนั่นยากนี่ก็เลยหล้าคือเก่า กะว่าน้ำมาให้ได้ขึ้นแล้วไหมค่ะว่าสิสูบน้ำดำว่าซั่น เสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อนี้แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างส้มตะกร้า พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ